สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มื้อดีเนาะเป็นข้างๆกันเป็นน้องสาวของยายแมวนี่ค่ะ ยายแมวปลูกมะเขือเทศนี่ให้นี่ มาฟังนี้ น้องสาวยายแมวก็ว่านผักชีลาวค่ะ
ซ้อมซ้อม
อันนี้ซอมตีโอ้ อันนี้เป็นซอมสัน เป็นผักกัดซอมหรือกวางตุ้งดอก เพิ่นก็ซีดยาคุมเสร็จแล้วเพิ่นก็ปู ปูฟางแล้วเพิ่นก็วาน วานตุ้งอะกวางตุ้งนะคะ ตุ้งดอก เสร็จแล้วเพิ่นก็จ้างคนมาปลูกเนาะปลูกมะพริกแบบเนี้ย ใส่ใส่ บึง ปลูกเปงแล้วจากต้น
สาม
เปงละสามต้นค่ะ นี่มืออาชีพแล้วเพิ่นบ่ต้องได้ใช้เสียกหรอกค่ะเพิ่นเล็งเอา คดคดได้ <laughs>
ปลูกตามแปลงบ่ได้ใช้เสียก
คดตามแป้งแล้วก็
ปลูกตามแปลง
เออบ่ยอมรับค่ะว่าเจ้าของเก่ง
บ่ ปลูกแปลงบ่เป็นหยัง
เออนำแป้งเพราะว่าแป้งขึ้นคดค่อยก็คดนะวะก็คดปุ๊ก <laughs> ค่ะ อันบักพริกหนึ่งฮะ
ถามเจ้าของ
โอ้ปุ๊กพริกหนึ่ง
ฮอตอัมพวาติ
ฮอตอัมพวาว่าสัอันนี้ไรหนึ่งบ่
จากขออะไรอยู่
ประมาณไรหนึ่งทางพุ้นเพิ่นกระปุกเพชรเศรษฐีหัวใส่กับผักชีลาว
ว่าเบิ่งเข้าทางนั้นขึ้นเราไป
ขึ้นแล้วก็
กระสอบขึ้น
ไปเบิ่งเลยหักกระสอมก็มีก็ อัน พริก
เข้าอันขึ้น
พริกอัมพวานี่ซื้อมา ถาดละแปดสิบมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพริกก่อนเนาะแล้วก็สิหาไปเบิ่งสวนเพิ่น พื้นที่สี่ไร่ค่ะปลูกเก็บแล้วแล้วเจ้าเนี่ย
ได้ห้าเดี๋ยวเนาะ
ของสามไร่เนาะของเพิ่งกันมาได้ เพราะว่าปลูกมะทั่ว ข้างล่างปลูกมะทั่ว นี่ค่ะเป็นเปงเป็นท่านมันร้อยลุ่มบ่ร้อย
ห้าหลุม
ร้อยห้าหลุมแปดสิบบาทค่ะ อัมพวาโกติ
อืมอัมพวากู
มะพริก มะพริกฮอตเนาะ ฮอตอัมพวาโกพวมาเอามาจากธาตุ
สี่สิบห้า
สี่สิบธาตุ แปดสี่สามสองสามพันกัว
สามพันสอง
โอ้สามพันสองหักกระซอมเด็กไปจากปอง
ของยาวก็ชมมา
ปองเดียวปองเท่าใด
ของร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเอากาอย่างมาว่าน
นพมาศเสียใจ
นพมาศเกียไตผักกาดสมกะเครื่องบินค่ะ นพมาศ ของเจียไต กาเครื่องบินเท่านั้น ไกลสิแล้วแล้วฝนก็ย่อย กุด กาดก็กำลังดีค่ะ เนาะปลูกกัน สี่สิบถาดนี่ห้าคน ผลงาน
แปดธาตุ
คนละแปดถาดเครื่องมือค่ะ ไปเบิ่งที่เฮินปลูกไว้กันก่อนเนาะ ค่ะ ค่ะมองนี่ก็อีกไร่หนึ่งเนาะของน้องสาวเนี่ยเฮินก็แบ่งเป็นล็อกไว้อันนี้ปลูก มะพริกเสียดถี ใส่กับผักชีลาว เบิ่งค่ะผักชีลาวกำลังขึ้น คือเขาว่านลาวก่อนนะคะพอ เขา ฉีดยาคุมเสร็จเนาะ ฉีดยาคุมเสร็จแล้วก็ ปูฟางค่ะปูฟางแล้วก็ว่าน กำลังแตก เห็นหมดค่ะนี่นี่แตกใบผักชีลาวนี่ใบ ใบรองมันนี่ก็เป็นใบผักชีลาวแล้วค่ะเนี่ย แตกละ หญ้าก็คุมบุคยูเขาได้หรอคะ กำลังขึ้นค่ะ อัน น้องสาวกับว่านปุ๋ยปรับปรับสภาพดินพร้อมเลยค่ะเดี๋ยวเพราะว่าเป็นเป็นดินทรายเนาะ แถวไฮนี่ เบิ้งค่ะซีดอย่าคุมได้ก็บ่ใคร ดูเราค่ะหญ้าขึ้น หญ้าขึ้น เขาก็ได้เอาคนมาแก้ มาถอนค่ะถ้าเป็นใบแคบนี่ก็ อยากซีดใบแคบก็ได้อยู่ค่ะเนี่ย แต่ส่วนใบกวงเขาก็ต้องถอนเอาอะค่ะ ทั้งเบิดที่ไรหนึ่งนี่น้องสาวบอกว่าหวานแค่สองโล พันก็คือพันเอาไว้เองกันค่ะเพราะว่าถ้าเราถอนเสร็จแล้วเนาะเรามาถอน ถอนเสร็จแล้วเราก็เอาเหลือไว้แด้เหลือไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะถ้ามันแก่ก็ใส่หน้าหนาวพอดีก็เป็นเป็นพันธุ์ได้พอดีเจอหมอกมันก็เม็ดมันก็เต็มดีค่ะเออมันตรงดีเนาะภาษาลาว ภาษากลางก็เข้ามันเต็ม เม็ดที่งามที่ ที่ดีที่ ที่ขึ้นดีแล้วค่ะ เขาเอาไว้ทำพันธุ์ก็เฉพาะช่วงหน้าหน้าหนาวเนาะ วานฝนแต่เอาไว้พันธุ์ก็เป็นหน้าหนาวพอดีช่วงมันแก่ ก็เดือนพฤศจิกาธันวาพอดีอะค่ะ เบิ่ง ทั้งเบิดก็ทั้งเบิดเพิ่นเฮ็ดสามไร่เนาะเฮ็ดเป็นลอกไว้ อันนี้วานเหลา ไร่หนึ่งกระปุกพริกเศรษฐีก็รอเบี้ยค่ะ เบี้ยพริกเศรษฐีใหญ่บ่หันกันก็เลย ว่านผักชีลาวกับ ปูฟางว่านผักชีลาวไว้อีกล็อกหนึ่งก่อน พอพอแล้วแล้วก็พอเบี้ยพริกใหญ่ก็เอามาปลูกเลยค่ะ ว่าเป็นหยัง พอโหลกลาวเสร็จแล้วก็รักษาพริกตอก็ได้มาพริก พริกเศรษฐีนะคะพริก พริกป๊อบหรือพริกกะเหรี่ยงวะ ทางภาษากลางเนาะเอิ้นได้หลายอย่างแต่ทางแถวบ้านนี่เอิ้นพริกเศรษฐีเพราะว่ามันเผ็ดค่ะ เผ็ดหลายใส่น้อยเขาก็เลยเอิ้นพริกเศรษฐี ค่ะ พูนกับเป็นปลา มะทั่วที่ยายแมวมาไทยให้เบิ้งนั่นเด้อ อันนี้ก็กระวายแล้วค่ะเพราะว่ามันเก็บได้เป็นเดือนแล้วเนาะ ก็เริ่มเรื่องแล้ว ค่ะคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะเดี๋ยวแมวจะไปปลูกอัน มะเขือเทศก่อนค่ะ ค่ะ ถ้า มันยายแมวว่าไวไปได้หรือว่าย่างไว้ได้ก็ขอโทษขออภัยเลยพยายามปรับปรุงค่ะ ค่ะ ถ้ามักก็อยากรู้วิธีอัน เฮ็ดปลูกผักปลูกหยังของไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะ สวัสดีค่ะ